โปรแกรมบอลวันนี้ประจำวันที่ ยี่สิบเก้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ วิเคราะห์บอลทีเด็ดบอลเต็งบอลสเต็ปพบกับผมจารย์เสือสเต็ปแตกนะครับ วันนี้มีโปรแกรมบอลมาฝากกัน สิบ คู่นะครับ ในลีกชิงแชมป์สโมสรโลกฟีฟ่าคัพนะครับ อย่างคู่ พี เอส จี นะครับ พบกับอินเตอร์ไมอามี่นะครับ แข่งขันกันในเวลา ห้า ทุ่มนะครับ ต่อไปมาดูในลีกไอร์แลนด์พรีเมียร์นะครับ คู่แรกนะครับ ไอ เอฟ เวตเตอรี่นะครับ พบกับอังคาราเนสนะครับแข่งขันกันในเวลาเที่ยงคืนนะครับ คู่ที่สองนะครับ เฟมเลจาวิกนะครับ พบกับเวสมาเนียย่านะครับ แข่งขันกันในเวลาเที่ยงคืนนะครับ คู่ที่สามนะครับ ไวกิงเกอร์เลยาวิกนะครับ พบกับอัปโตเลดิ้งนะครับ แข่งขันกันในเวลาตีสองสิบห้านะครับ คู่ที่สี่นะครับ เค อาร์ เลยาวิกนะครับ พบกับฮาร์ปนามยอดู แข่งขันกันในเวลาตีสองสิบห้าเช่นเดียวกันนะครับ ต่อไปมาดูในลีกไอร์แลนด์ดิวิชั่นหนึ่งนะครับ คู่แรกนะครับฮาวเกซุนพบกับคิดเตนซุนนะครับ แข่งขันกันในเวลาหนึ่งทุ่มครึ่งนะครับ คู่ที่สองนะครับโบโดกิมพบกับชาร์ปบอกศูนย์แปดนะครับ แข่งขันกันในเวลาสี่ทุ่มนะครับ ต่อไปคู่ที่สามนะครับโมดพบกับ เค เอฟ ยู เอ็ม ออสโลนะครับ แข่งขันกันในเวลาสี่ทุ่มเช่นเดียวกันนะครับ และคู่ที่สี่นะครับ สตอมกอสเซตพบกับวาเลเลนกานะครับ แข่งขันกันในเวลาเที่ยงคืนสิบห้านะครับ ต่อไปคู่ที่ห้านะครับเฟลิกซ์สตัตนะครับ พบกับทอมโซ่นะครับ แข่งขันกันในเวลาสี่ทุ่มนะครับ สำหรับใครที่อยากร่วมกิจกรรมทายผลสกอร์นะครับ สามารถคอมเมนต์เข้ามาได้นะครับ และใครที่สนใจอยากดูการวิเคราะห์บอลนะครับ สามารถดูได้ที่เพลย์ลิสต์หน้าช่องเลยนะครับ ส่วนใครที่อยากได้ทีเด็ดบอลเต็งบอลสเต็ปและตัวเน้นติดดาวนะครับ หรือใครที่ยังไม่เคยเข้าร่วมกลุ่มกับเรานะครับ สามารถแอดไลน์ได้ที่ แอท เอ ที หนึ่งหนึ่ง หรือคลิกที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะครับ และนั่นคือตัวเน้นๆที่ผมจัดให้ในกลุ่มทุกวันนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ